อ้าว <laughs> มา เดี๋ยวพาชมบ้าน พาชมบ้านอ่าเล่าประวัติก่อน ก็คือวางแผนเกษียณจะมาอยู่บ้าน แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็ทำเป็นห้องสมุด แล้วก็กาแฟ ชื่อก็คือคาเฟ่ทางเจ้าเสด็จนี่คือบ้าน เนี่ยนี่นี่คือในรูป อ่านี่คือตัวจริง นี่คือตัวจริงบ้านกำลังสร้างอยู่ ตอนนี้ก็มาดูบ้านเนี่ย เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง เดือนนี้สงกรานต์เนี่ยมายาวหน่อย ตรงนี้ประวัติทางเจ้าเสด็จที่ได้ชื่อว่าคาเฟ่เอคาเฟ่ทางเจ้าเสด็จหลายๆคนจะถาม จะถามว่า เออประวัติมายังไง ชื่อเพราะชื่อเก๋ ที่จริงถ้าเป็นคนยโสเลยเนี่ยเขาจะรู้จักเลย ถนนทางเจ้าเสด็จตรงเนี้ย อยู่หน้าบ้านเราเลย เราอยู่ติดถนน ประวัติก็คือมีการมีพระยาสิงห์สิงหเสนีเขาเดินทางจะไปรบกับลาว เมื่อสมัยรสามเขาก็ได้ถางทางอ่ะเขาเรียกว่าถางทางนะบ้านเมื่อก่อนเนี่ยทหาร ทหารทำทางขึ้นไปไปรบที่ลาว แล้วครั้งที่สอง แล้วครั้งที่สองเนี่ยก็คือพระยาดำรงราชานุภาพ ก็คือเสด็จประพาสก็คือตรวจราชการ ตอนท่านอยู่กระทรวงมหาดไทย เดินตรวจราชการ ผ่านเส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่ง ชาวบ้านยโสธรก็จะเรียกว่าทางเจ้าเสด็จ ทางเจ้าเสด็จ เราก็เลยตั้งชื่อร้านกาแฟเราว่าคาเฟ่เจ้าเสด็จเนี่ยซึ่งบ้านเราก็กำลังสร้างอยู่ ตรงนี้ตั้งใจเลย เราตั้งใจจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ของชุมชนก็คือมีห้องสมุด มีหนังสือให้เด็กๆเข้ามาอ่านฟรี พวกหนังสือการ์ตูน พวกหนังสือนิยาย พวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทุกอย่างมีหนังสือทุกอย่าง ซึ่งตอนเนี้ยหลายคนเลย พร้อมที่จะบริจาคเตรียมหนังสือมาบริจาคเพียบเลย ก็คือเข้ามานั่งในร้านเราอ่านหนังสือได้ฟรี ได้ฟรีเนาะ ก็ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอกำหนดเสร็จของบ้านก็คือเดือนกันยา เดือนกันยา อ่า โน่นนี่นั่นก็ปีหน้าก็น่าจะเปิดให้บริการได้ แล้วก็ทุกคนเข้ามานั่ง อ่า อ่านหนังสือได้ อ่าสำหรับวันนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีจ้ะ